สวัสดีครับคุณครูที่อยู่ปลายทางและนักเรียนที่กำลังติดตามชมรายการของสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมของโรงเรียนวังไกลกังวลอยู่ในขณะนี้นะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับทุกวันอังคารครับตั้งแต่ 10:30 นไปจนถึง 11:30 นสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์สุดท้าย ของภาคเรียนนะครับแล้วก็รายการสีสันวันนี้ก็ ตอน สุดท้าย เพราะว่าจะไปพบอีกทีก็เดือนพฤศจิกายนนะครับเพราะว่าสัปดาห์หน้าสอบแล้วใช่ไหมลูก ก็ขออนุโมทนา ให้สอบได้ ติดกันเทศด้วย <laughs> แหมสาธุกันใหญ่เลยไม่ใช่พระ <laughs> เด็กๆครับวันนี้เรื่องราวของสีสันทัศนศิลป์ก็คงจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของศิลปะกับชุมชน ศิลปะกับชุมชนนั้นมันคืออะไรเด็กๆหลายคนก็สงสัยเอ๊ะชุมชนกับศิลปะมันเกี่ยวข้องกันอย่างไรเกี่ยวข้องกันหมดครับตั้งแต่เรื่องบ้านที่อยู่อาศัย เราจะสังเกตว่าบ้านบางหลังเนี่ยเขาทาสีโอ้โหสีสวยบางหลังก็ทาสีแบบสีเดียว บางบ้านก็จะมีการจัดตกแต่งสวนหน้าบ้านออกมาสวยงามนั่นก็เป็นศิลปะทางด้านสถาปัตย์นะครับแต่ถ้าเป็นศิลปะที่เกี่ยวกับงานที่เป็น จิตรกรรมหรืออะไรอย่างนี้ก็ต้องไปที่วัด นะครับไปดูที่วัดหรือบางบ้านเขาก็จะมีภาพเขียนติดอะไรติดอะไรมันก็ เป็นศิลปะที่อยู่ในชุมชนเหมือนกันหรือแม้แต่ในชุมชนนั้นสร้างงานศิลปะขึ้นมาเช่น นะประดิษฐ์เครื่องจักสานเครื่องเบญจรงค์เครื่องเคลือบ งานที่เป็นศิลปะประดิษฐ์จากฝีมือของคนที่อยู่ในท้องถิ่นนั่นก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของท้องถิ่นนะครับนั่นก็คือเป็นศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเด็กๆคงจำกันได้นะครับเราเรียนเรื่อง ประเพณีในท้องถิ่นใช่ไหมครับวันนี้เราก็ต้องมาดูว่าศิลปะในท้องถิ่นนั้นคืออะไร รู้จักบ้านเรือนไทยไหมลูก บ้านเรือนไทยนั้นถือว่าเป็นศิลปะที่ตกทอดกันมาหลายชั่วอายุคนเพราะถือว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านเด็กๆจะสังเกตว่าบ้านเรือนไทยเนี่ยเวลาเขาปลูกสร้างเนี่ย เขาไม่ใช้ตะปูนะลูกนะ เขาจะใช้เข้าลิ่มไม้อย่างเสาเนี่ย นะเขาก็จะเจาะ แล้วก็เอาไม้อีกอันหนึ่งเสียบเข้าไปเห็นไหมลูก เขาไม่มีการมาใช้แล้วเขาจะใช้ทำเป็นลิ่มเขาเรียกลิ่มไม้ทำเป็นรูปเหมือนกลวยแหลมๆเขาก็จะเจาะรูไปใช่ไหมลูกแล้วเอาลิ่มไม้เนี่ยแทงลงไปยึดแทนตะปู เพราะฉะนั้นบ้านเรือนไทยที่เขาไม่ใช้ ตะปูเลยเขาจะ เป็นฝีมือล้วนๆนะครับฝีมือล้วนๆ วันนี้เดี๋ยวจะให้วาดบ้านเรือนไทยกัน วันนี้สอบภาคปฏิบัติเลยนะ วันนี้จะวาดบ้านเรือนไทยตั้งแต่ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคกลางภาค <laughs> ไปไม่ไหวแล้ว <laughs> นะครับอุปกรณ์วันนี้ มีสีชอล์กดินสอสี นะ ประเดี๋ยวก็เราจะใช้เขียนลักษณะเหมือนกับแบบแผนผัง นะครับในแผ่นเดียวกันก็จะมีบ้านอยู่หลายหลัง นะแล้วเราก็จะระบายสีลงไปแบบเป็นงานวาดเส้น ไม่ได้เขียนละเอียดไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดมาตีเส้นไม่ต้อง วันนี้สเก็ตกันเลยนะเหมือนกับเราเวลาเราไปเรียนรู้นอกสถานที่เราไปเห็นภาพที่สวยงามเราก็สเก็ตกันเลยวันนี้ก็เหมือนกันนะครับให้อยู่ในแผ่นเดียวกันกระดาษ A4 มีไหม
มีค่ะ
สีชอล์กมีไหม
มีค่ะ
ดินสอสีมีป่ะ
มีค่ะ
อะไรมีหมดแล้วก็กลับบ้านได้ <laughs> เอาไปดูภาพยอดเยี่ยมกันก่อนนะครับประจำสัปดาห์นี้ครับว่าจะเป็นของใครจังหวัดใดนะครับและก็นี่ก็คือช่วงของภาพยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้นะครับนี่คือผลงานนะครับที่เขียนด้วยสีโปสเตอร์นะครับของเด็กหญิงภัทรวดีคำมอนนะครับอยู่โรงเรียนบ้านนาใส อำเภอนาใสอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะครับภาพนี้ก็ถือว่าเป็นภาพยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์คณะกรรมการบอกว่าการแบ่งสีออกมาสวยงามมากนะครับการแบ่งระยะของสีหรือแม้แต่องค์ประกอบของรูปภาพนะครับเขาเรียกว่าเป็นงานศิลปะในแนวนามธรรมหรือที่เขาเรียกว่าแนว abstract หรือว่าการใช้จินตนาการในการดูแต่ว่าอันนี้คือการใช้สีนะครับในการเป็นสื่อนะครับสื่อในการวาดในการออกแบบสีออกมาได้สวยงามมากนะครับภาพนี้ก็จะได้รับเกียรติบัตรจากทางรายการสีสันทัศนศิลป์ก็จะจัดส่งไปให้ในตอนเปิดเทอมนี้นะครับเทอมนี้ยังไม่ให้ให้ไปได้เทอมที่2นะเพราะว่าจะได้ประหยัดค่าสแตมป์ไง เดี๋ยว นะคือบางทีเขาส่งงานมาบางทีเขาส่งมาหลายชิ้นเขาได้หลายชิ้นจะได้ส่งไปทีเดียวไงนะแต่รายการนี้งบประมาณค่าสแตมป์น้อยครับนะ <laughs> เอาตบมือเพื่อนๆหน่อยครับในช่วงภาพยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายนครับ ตบกันเหมือนเชียร์